บิวกิ้น พุฒิพงศ์ผวาโดนสะกดรอยตาม บิวกิ้น พุฒิพงศ์ผวาจับได้ โดนขับรถตามขณะเข้าออกจากบ้าน เจ้าตัวกังวลความปลอดภัยของคนในครอบครัวดำเนินการแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยทำเอานักแสดงขวัญใจแฟนๆอย่างบิวกิ้น พุฒิพงศ์อัสสรัตนกุลออกอาการผวาเลยก็ว่าได้ หลังจากที่เจ้าตัวโดนคุกคามขับรถตามขณะเข้าและออกจากบ้านทำให้เจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว โดยหนุ่มบิวกิ้นได้มีการโพสต์ข้อความแจ้งว่าสวัสดีครับ หลายวันที่ผ่านมาระหว่างทางกลับบ้านและเข้าออกจากบ้าน ผมสังเกตว่ามีรถคันหนึ่งขับตาม ซึ่งเป็นรถที่มีลักษณะการขับขี่แบบเดียวกัน สีเดียวกัน รุ่นเดียวกันทำให้สังเกตได้ ผมเองรู้สึกกังวล เนื่องจากบริเวณใกล้บ้านทำให้เป็นห่วงความปลอดภัยของคนในครอบครัวด้วย เนื่องจากเมื่อคืนนี้ผมได้จอดรถและลงไปขอคุย แต่ทางคู่กรณีไม่ยอมเปิดประตูลงมาคุยด้วย และพยายามขับรถหลบหนี ผมอยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชื่นชอบในผลงานของผมและตัวผม และมาเจอกันตามงานที่บริษัทได้แจ้ง ผมดีใจและรู้สึกขอบคุณจริงๆครับ แต่ขอเว้นในพื้นที่ส่วนตัวของผมและครอบครัวด้วยเช่นกันนะครับ ผมได้ไปบันทึกประจำวันไว้เป็นที่เรียบร้อย ทางบริษัทจะติดตามบุคคลดังกล่าว เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่สนับสนุนผมมาโดยตลอด ผมอยากให้ทุกคนเคารพความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกันในทุกๆกรณี และสำหรับทุกๆคนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นใครก็กังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ ยังไงก็ขอให้บิวกิ้นหาตัวคนตามได้เร็วๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัวนะจ๊ะ